กระซิบบอกเล่าขอนำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ รถสวยมีเสน่ห์พร้อมลุยพร้อมขับ รถกระบะ Ford Ranger นะคะ เป็นตัวยกสูงแท้จากโรงงานเลยค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลเกียร์ธรรมดา หก สปีด รถปี สองพันสิบสี่ แคปเปิดได้ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มีโรบาร์กันชนท้ายแบบมีไฟส่องสว่างเวลาถอย มีกล่องเก็บของท้ายกระบะแถมไปให้ด้วยนะคะ ภาษี หกเก้า ค่ะ มีประกันชั้นหนึ่งค่ะ เอาไปขับขี่กันสบายเลยทีเดียว เครื่องดีนะคะ เครื่องเดิมค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ เสียงเครื่องยนต์นิ่มๆ ขับทางไกลได้สบายค่ะ เครื่องเสียงเดิมโรงงานใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นค่ะ หน้าหลังเดิมๆ ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำนะคะ ช่วงล่างแน่นๆ ไม่มีเสียงดังรบกวน ยางดอกหนาค่ะ มีกล้องหน้ารถด้วยนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นโลค่ะทุกท่าน รถโดยรวมแล้วสวยทั้งคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะคะ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ดีค่ะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ รถสวยพร้อมขับ มีประกันชั้นหนึ่งนะคะ มีเล่มเอกสารครบ รถอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สนใจไปขับกันหล่อๆ ติดต่อนัดดูรถด้วยตนเองนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ โทรอัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อความสะดวกและประโยชน์ของท่าน แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ